เป็นแม่แก้ม
สวัสดีครับผม ส่งช้างวางธรรมครับ ก็ออกมาหาน้ำหวานครับผม ก็ออกมาสายแล้วล่ะเพราะว่าไถนา ไถนาเสร็จก็มาครับ ได้แล้วครับหนึ่งรังไม่ได้ถ่ายนะครับ มดแดงเยอะ ก็เลยรีบตัดรีบออกมาเลยครับนี่ยัง ติดตัวอยู่เลย โอเคครับผม รังหัวน้ำหวานก็โอเคอยู่ครับแต่รังเล็กไปหน่อยนะครับ โอเคครับไปหาต่อครับผม เจออีกรังนะครับผม นะครับ หัวน้ำ บูมครับผม อยู่ป่ายูคาป่าเดียวกันกับเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีคนหานะครับเป็นรอยตัด แต่อันนี้น่าจะลอดตาเขาครับผม อ่าลอดตาเขาก็เสร็จแล้วครับ น้ำสุดๆครับผม โอ้รังนี้ ร่มนั่งก่อนครับ บ้านแล้วครับผม วันนี้ก็ได้ ได้แค่สองลังนะครับ แต่หัวน้ำ ใช้ได้ครับผม หาได้แค่ป่าเดียวแล้วครับฝนมันตกครับผม ติดฝนอยู่จอดหลบฝนอยู่ที่วัด ฟ้าแรง หลบฝนอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ถึงบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ลาแค่นี้ครับผม ได้สองลัง ฝนตก ร้อนๆแล้วก็ฝนตกแล้วก็หนาวมัน กลัวไม่สบายมากเลยครับ คลิปนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับผมขอบคุณสำหรับผู้ที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ